วันนี้เพจ คนเป็นผี X3
หลอนก็เฮีย
นะคะ ปีหมายถึงว่าตรงนี้เขียนไว้คนเป็นผี X3 อ่ะมาละไปเดินเลยดีกว่า โหแว่นมองไม่เห็น แป๊บหนึ่งอ่ะทุกคนแป๊บหนึ่ง อ่ะใครเข้ามาแล้วฝากเคาะจอเคาะใจด้วยนะคะใครเข้ามาแล้วฝากเคาะจอเคาะใจด้วยนะคะ อยู่กับเฮียสองคนนะคะอยู่เฮียสองคนนะทุกคน ตอนนี้เราอยู่กันสถานที่นะคะ เราอยู่ตรงนี้ก็น่ากลัวนะทุกคนแต่ มันอันตรายมากมัน ปลักหักพังหมดเลยอะ แต่ทุกคนดูดิอยู่เฮียสองคนมาเฮียสองคนนะคะ ฝากเคาะจอเคาะหัวใจให้ด้วยนะคะดูดิ อย่างรก ประวัติที่นี่นะคะประวัติที่นี่ เขาบอกว่าชาวบ้านเขาบอกว่า มี สาวชาวพม่า แนทอยู่ต่างจังหวัดนะคะ แนทอยู่ต่างจังหวัดนะ สาวชาวพม่านะคะโดน ลวงเข้ามากระทำชำเราที่นี่นะคะ แล้ว ถูกตุย ถูก นั่นแหละ แล้วก็หมกร่างไว้ที่นี่ ชาวบ้านแถวเนี้ยเขาได้กลิ่นโชยออกไปเขาถึงเข้ามาถึงได้พบร่างนะคะวันนี้เราไลฟ์กันที่เพจหลอนกระเพียนะคะเป็นไลฟ์ครั้งแรกฝากทุกคนนะฝากทุกคน เข้าไปกดติดตามเพจให้หน่อยนะคะหลอนกระเพียจะขึ้นตรงนี้เลยนะคะทุกคนเดี๋ยวพี่จะเดินเลยเดินคนเดียว500กว่าท่านนะคะฝากด้วยนะ ค่ะเดี๋ยวเดินเลย ใช่ตากล้องอยู่เชียงใหม่ใช่ค่ะ อยู่เฮียแค่2คน แล้วโคตรน่ากลัวที่เนี่ย ใหญ่มาก
ไม่มีดูด้วยดูหน่อยแล้วกัน
<coughs> คือน่ากลัวทุกอย่างเลยทุกคน
พี่ตรวจหมดแล้วนะไม่มีนะโอเค
ไม่มีอะไร
ปลอดภัย
ปลอดภัยเลย พิสูจน์เลยว่าพี่กล้าเดินเข้าไปคนเดียวด้วยเหรอ พี่เดินมาฉี่แค่ตรงเนี้ย พี่บอกว่าพี่เข้าไปพิสูจน์ข้างในแล้วอะ มั่วจัดเลยเฮียแม่งบอกเฮียมันเดินมันยืนฉี่อยู่ตรงเนี้ย
พี่คุมเชิงให้
แล้วมันบอกว่ามันเข้าไปมาแล้วไปตรวจให้แล้ว มั่วจัดอ่ะ ทุกคนขอหัวใจให้บีหน่อยเป็นกำลังใจให้บีให้หน่อยนะคะตอนนี้พี่อยู่คนเดียวจริงอ่ะเดี๋ยว โหเสียงตุ๊กแก อยู่คนเดียวอยู่คนเดียวนู่นไฟเฮียนะคะอยู่คนเดียว นั่นแหละอุ้ย เหี้ย ไป ที่นี่น่ากลัวมากประวัติ มันเหมือนมันจะเป็นหมู่บ้านก็ไม่เชิงเหมือนจะเป็นบังกะโลเขาเรียกบังกะโลนะคะ700กว่าท่านขอหัวใจให้หน่อยเป็นกำลังใจให้บีหน่อยนะ แล้วไม่รู้ว่าหลังไหนที่เขาอยู่ ที่เขา ถูกฆาตกรรม และประวัติไม่ได้มีแค่ เคสเดียว มีหลายเคสเลย เขาบอกมีหลายเคสมาก ขอบคุณของขวัญขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ เฮ้ย อะไรวะ ว่าจะไม่ใช้เสียงอะนะ <coughs> ไป เดินคนเดียวใช่ค่ะบีเดินคนเดียว หลังไหนก็ไม่รู้ ที่เขาอยู่ ที่เขาเสียชีวิต นะคะ มันจะมี1 2 3นะ ไป เฮ้ย ไม่ค้างทุกคนไม่ค้างไม่ค้าง เฮ้ยทุกคนมีเสียงมีเสียง มีเสียง แว่นมัวว่ะมีเสียง อุ้ย ใครอะ ใคร ตรงนี้เหมือนจะเป็นโรงงานหรืออะไรสักอย่างที่ แล้วมันรกมากอะแล้วไม่รู้ว่าจะเข้าได้หรือเปล่า ไป เข้าไปหลังนี้คนเดียวค่ะวันนี้พี่รุยคนเดียวขอหัวใจ100,000ได้ไหมทุกคนขอ เฮ้ย พี่หลังไหนวะ พี่ มีหญิงสาวชาวพม่าค่ะถูกฆาตกรรมนะคะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮียเฮียเฮีย พี่ขนลุกเลย เฮ้ย ใครนั่งอ่ะ มันเดินออกมานั่ง เฮ้ยจริงๆมันเดินออกมานั่งเลย มี เฮ้ยไม่มี เมื่อกี้ เฮ้ยทุกคนเห็นไหมเมื่อกี้ กำลังนั่งเลย โอ้ยเสียงกูเฮ้ยเสียงกูมาเฉยเลย <coughs> เฮ้ยกำลังนั่งเลยอ่ะ ขนลุกขนลุก โอ้ยขนลุก คนเดียวจริง เฮ้ยแม่ คนเดียว โห เห็นไฟข้างหลังนั่นคือเฮียนะคะ อุ้ย โอ้ย ขอหัวใจรัวๆให้หน่อยนะทุกคนเดินคนเดียวแล้ววันนี้เพจอะเป็นเพจที่ไม่ได้ไลฟ์ด้วย ฝากด้วยนะคะฝากเข้าไปกดถูกใจกดติดตามเพจให้หน่อยนะคะ เฮ้ย พี่ เฮียเฝ้าของอะทุกคน พี่สาว เฮ้ยมีเสียงว่ะเมื่อกี้ตรงนี้เลย เนี่ย แม่งเอ้ย ไม่กล้าเลยกู เฮ้ย โอ้ยไฟ แน็กอยู่ต่างจังหวัดนะ เฮ้ย ใครอะ เฮ้ย พี่มีเสียงในบ้าน มีเสียงในบ้านวะมีเสียงในบ้านวะ มีเสียงในบ้านวะ พี่ ทุกคนหยุดนะคะหยุดหยุด หยุดหมดเลยแป๊บนึงบีขอสลับมือก่อน ไม่ถนัดถือกล้องเลยอะ พี่เสียอยู่หลังไหนพี่โดนหมกอยู่หลังไหน เฮ้ยมีเสียงว่ะ ทุกคนขอหัวใจหน่อย เฮ้ยขี้หนู เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยหน้าต่าง เปิด ต่อหน้าเลยต่อหน้าเลย ต่อหน้าเลยจ้ะ ต่อหน้าเลยจ้ะออกมา พี่สาว พี่เสียอยู่หลังไหนหลังนี้เข้าไม่ได้วะ เหมือนเป็นบังกะโลจริงๆเป็นบังกะโลอะเหมือนอุ้ย มีเสียง ขอขึ้น อึ๊บ ตรงนี้เลยจ้ะนั่งตรงนี้เลยเมื่อกี้ นั่งตรงนี้เลย ทักทายภาษาพม่า พูดว่าอะไร ทุกคน พูดว่าอะไรคะ เฮ้ยมีตอบมีเสียงตอบ อุ้ย มีเสียงตอบ ทักทายภาษาพม่า คืออะไร มิงกะลาบา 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 เฮ้ย เฮีย เฮ้ยเชือกอะไรอ่ะ เฮ้ยเฮียมีเชือกผูกว่ะ เฮ้ย มิงกะลาบา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮียกูลงไม่ได้ด้วย เฮียเฮ้ยแป๊บนึงแป๊บนึง โอ๊ย เฮีย เฮีย สัตว์เอ้ย ไม่ไหวว่ะ ไม่ไหว เฮีย โคตรน่ากลัวเลย เขาเขียนอะไรไม่รู้ตรงนี้อ่ะ คือเขาเขียนอะไรไม่รู้ตรงเนี้ย เฮ้ยแม่ง เฮียกูไม่กล้าเข้าไปแล้วกูไม่กล้าเข้าไปแล้ว ขอหัวใจให้หน่อยทุกคน ขอหัวใจให้หน่อย ไม่ไหวว่ะไม่ไหวไม่ไหวแป๊บนึง พี่สาว ออกมา อยากเจอ อยากเห็น พี่ตายที่นี่ใช่หรือเปล่า พี่ตายที่นี่หรือเปล่า พี่อยู่ไหน โอ้ยแม่ง เฮ้ยหมาหอน หูหมาหอนเฮ้ย หน้าตายอีกแล้วหน้าตายอีกแล้วหน้าตายอีกแล้ว หน้าตายอีกแล้ว พี่ เข้าไปดูแล้วค่ะ แล้วดูทุกคนดูทางขึ้นทางลงนะ ต้องกระโดด เฮ้ย เฮีย เดินเข้าไป เดินหายเข้าไปข้างในอะ เดินหายเข้าไปข้างในแล้วกูไม่กล้าเข้าไปว่ะแป๊บนึง พี่สาว ออกมา ให้ได้พบให้ได้เจอ ให้ได้เห็น ให้ได้สัมผัส เฮีย แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงตั้งสติตั้งสติตั้งสติ พี่เข้าไปทำไม พี่ตายตรงนั้นเหรอ พี่โดนหมกอยู่ตรงนั้นเหรอ ออกมา พาเข้าไปหน่อยดิ เฮีย เฮีย แม่ง พี่เขา ผีคนวะเฮียแป๊บนึง พี่เป็น เฮียอันตรายว่ะแป๊บคือตอนนี้มันแปลกๆว่ะ อันตรายหมดเลยอะ มิงกะลาบา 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 พี่ออกมา ให้ได้พบให้ได้เจอให้ได้เห็นหน่อย เดี๋ยวจะขึ้นไปแบบโห อึ๊บ เฮ้ย ทุกคนขอหัวใจ100,000ได้ไหมทุกคน มิงกะลาบา มิงกะลาบา เฮ้ยตรงนี้มันมีเนี่ยโอ้เชี่ยกลิ่นแบบกลิ่นสาบๆว่ะ ภาพวาดอะไรวะ เมื่อกี้ตรงนี้เลย แม่ครับ อะไร เฮ้ย ในห้องเนี้ยในห้องเนี้ยในห้องเนี้ยทุกคน 1,800 ท่านนะคะขอหัวใจขอ100,000เฮ้ยมันมี เฮ้ยนี่มันของเด็กนะเนี่ย เฮ้ย มันมีเสียงว่าเฮ้ยทุกคนมันของเด็กนะเนี่ย และเขียนว่าแม่ครับ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ถุงเท้าเด็ก ไอ้เหี้ยแป๊บนึง แปลกๆละ และกลิ่นโคตรสาบ เจอถุงเท้าเด็กทุกคนแป๊บนึงเจอถุงเท้าเด็กแล้วมันมีสี และตรงนี้เหมือนเป็นพวกกระเป๋านักเรียนที่ถูกเผา เหมือนชุดนักเรียนที่ถูกเผาอะ เฮ้ย เหมือนชุดนักเรียนที่ถูกเผาอะ เฮ้ย มีเด็กตุยหรือเปล่าไม่รู้ เฮ้ยเฮียมีหนังสือนักเรียนไอ้หนังสือเรียน เฮ้ย ไอ้เฮียแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง มีเสียงเหรอ ไอ้เหี้ยแป๊บนึง ไอ้เหี้ยแป๊บนึง โหสัตว์ เฮ้ย คาบอะไรวะ ทุกคน เฮีย เฮียคาบ เฮ้ยเหมือนคาบ โคตรเหม็นเลย คาบอะไรอ่ะ รักนะ บังก็ชอบสีดำ คืออะไรวะ พี่ ที่นี่มีเด็กด้วยเหรอ อย่าเข้ามานะ อุ๊ย สวัสดี เฮ้ยเอ้ย เอ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ย ทุกคน อันนี้มันคือภาษาอะไรอะ เขียนแบบเนี้ย เขียนโดยที่มีหอหีบการัน เฮียมีคราบน้ำเหลืองว่ะ คราบน้ำเหลือง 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 เอ้ยไอ้เฮียแล้วกูเหยียบด้วย ทุกคนมันเหมือนคราบน้ำเหลืองเลย เพราะเขาบอกว่ามีเสียชีวิตถูกหมกไว้ที่นี่ทุกคนดูนะ ขา ลำตัว ส่วนหัว ขา ลำตัวว้า เริ่มไม่ไหวแล้วนะเฮีย เฮีย แม่งกูเฮีย เขาตุยตรงนี้ ทุกคนเขาตุยตรงนี้ จะอ้วก เริ่มเหม็นแล้วเริ่มเหม็นแล้วตอนเนี้ยเริ่มเหม็นแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ใครอะ ใครอะ ใครคะ พี่ เฮ้ยสีกระจายว่ะ สีกระจาย เฮ้ยข้ามน้ำเหลือง สีกระจาย สีกระจายสีกระจายแป๊บนึง เดี๋ยวแป๊บนึงขอตั้งหลักแป๊บนึงตั้งหลัก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแล้วมันมีเชือกผูกคอตรงนี้ด้วยทุกคน ขอตั้งหลักแป๊บนึง สีกระจาย เฮ้ย เฮ้ยเหี้ย เหี้ย เหี้ย เฮ้ย เฮียมาแล้วเฮีย อุ้ย เฮียเสียงบ้านนี้ เสียงบ้านหลังนี้เมื่อกี้ เสียงน้องตึ้งเลยเมื่อกี้เหมือนประตูอะ เสียงประตู เสียงประตูทุกคนไปเพจนะคะเพจหลอนกับเพียนะคะ โอ้เหนื่อย เพจหลอนกับเพียนะคะพี่พิมพ์ง่ายๆเลยพิมพ์หลอนกับเพียภาษาไทยตามสีเหลืองนี้เลยนะคะ หลอนกับเพียนะพี่หลอนกับเพีย หลอนกับเพียพี่พิมพ์ เดี๋ยวบีต้องใช้ ไลฟ์นะคะ หลอนกับเพียค่ะหลอนกับเพีย
เดี๋ยวหน้าเพจให้ดู
ได้ด้วยเหรอ
อ๋อเออไม่ได้
หลอนกับเพียค่ะพี่หลอนกับเพียพิมพ์แบบนี้เลยนะพี่พิมพ์ภาษาไทยนะคะฝากด้วยนะคะหลอนกับเพีย 2,400 ท่านนะคะย้ายไปนะคะเพจหลอนกับเพียนะเดี๋ยวบีจะลงแล้วบีต้องขึ้นไลฟ์นะคะ ออกแล้วค่ะออกมาแล้วออกมาแล้ว หลอนกับเพียค่ะหลอนกับเพีย พี่พิมพ์ภาษาไทยตามสีเหลืองๆนี่เลยขอบคุณสำหรับของขวัญขอบคุณสำหรับยอดกด หัวใจนะคะหลอนกับเพียค่ะหลอนค่ะหลอนค่ะพี่ไม่ใช่ลอง นี่พี่ตามนี้เลยนี่พี่เห็นสีเหลืองตรงนี้ไหมเนี่ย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  นี่นี่นี่ตามนี้ตามนี้ตามนี้ นี่เลยนะคะ สีเหลืองด้านบนนี่ พิมพ์แบบนี้เลยนะคะหลอนกับเพียค่ะ ไปไปค่ะ 2,500 ท่านไปค่ะ เดี๋ยวมันจะมีอีก หนึ่งหลังตรงนี้เมื่อกี้มีเสียง ตรงนี้แล้วเมื่อกี้เขาออกมาแล้วเขาก็หายไป หลอนกระเพียค่ะไปค่ะไปค่ะขอบคุณสำหรับของขวัญนะคะขอบคุณสำหรับหูของขวัญยังส่งไม่เลิกขอบคุณมากค่ะขอบคุณมาก ใช่ค่ะบ้านฟ้าหลอนเพียบ้านฟ้าอันนี้นี่ทุกคนเดี๋ยวบีปักหมุดอันนี้ไว้ โอ้ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ หลอนกระเพียค่ะ ไปค่ะไปค่ะหลอนกระเพีย ไปเลยไปเลยไปแล้วค่ะ ไปไป